ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินรายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ผอ.ประจบ ศรีลาสม คุณครูเคน ช่างศรี คุณครูขวัญชัย สมสุข ข้าพเจ้านางสาวธนัชชา ธุรกิจ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อายุ สามสิบสอง ปี ที่อยู่ บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสะอาดสมบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนโสภโณประชาสรรค์ ระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนศรีธวัชวิทยาลัย ระดับอุดมศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด ประวัติการรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน ณ โรงเรียนทุ่งกุลาประชารัฐ ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ตำแหน่งครูผู้ช่วย หน้าที่ด้านการสอน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ สอนวิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาไทย และวิชาภาษาอังกฤษ หน้าที่พิเศษ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ สอง ผู้ช่วยหัวหน้าฝ่ายบริหารวิชาการ ด้านการปฏิบัติตน หนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย แต่งกายเรียบร้อยถูกระเบียบ ตามวันที่โรงเรียนกำหนด ไม่เคยขาดราชการ และมาปฏิบัติหน้าที่ตามวัน เวลา ราชการกำหนดอย่างเข้มแข็ง พูดจาไพเราะ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ สอง คุณธรรม จริยธรรม ยึดตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาในการดำเนินชีวิต และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี เข้าร่วม ส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่น สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ มีความมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ สร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในทุกสถานการณ์ มีวินัยในตนเอง พัฒนาตนเองด้านวิชาชีพ บุคลิกภาพ และวิสัยทัศน์อยู่เสมอ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตและจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน ห้า จิตวิทยาความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน และประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านการปฏิบัติงาน หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน การวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรการประถมศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อวางแผนการเรียนรู้ สอง ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน มีการสอนสอดแทรกปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมให้แก่ผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมกลุ่ม เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น สาม ด้านการพัฒนาตน อบรมและเข้าร่วมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ สี่ การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีม เป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายร่วมกัน ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายเพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี การจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยี เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอนพาวเวอร์พอยต์ ช่วยในการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ข้าพเจ้าขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ